ขอขอบคุณ fan art จากคุณจริญญา น้อง เอ็น เอ็ม พี Silent แล้วก็น้ององสนะมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากส่ง fan art มาให้ลงในคลิปแบบนี้ รบกวนส่งมาทาง Facebook ของ DemuttiO Channel ได้เลยครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีเหล่า hunter ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่ Monster Story กันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ Monster Story ของเราจะมาอยู่กับ monster อีกหนึ่งตัวที่เป็นหนึ่งในสี่ flagship ของภาค Cross นั่นเองนะครับ ซึ่ง monster ตัวนี้ก็เป็น monster ที่ได้ฉายาว่าทรราชแห่งนภา มันผู้นี้กล้าพอที่จะท้าทายและต่อสู้จนสามารถทำให้ราชาแห่งท้องฟ้าอย่างราทลอสนั้นพ่ายแพ้แล้วก็ร่วงหล่นสู่พื้นดินอย่างหมดรูปเลยนะครับ ซึ่งทรราชตนนั้นก็คือ Astalos นั่นเองครับ Astalos หรือว่าไรเซ็กคุสึนั้นเป็น Flying Wyvern ที่มีรูปลักษณ์ระหว่างมังกรแล้วก็แมลงผสมกันนะครับ โดยชื่อของไรเซกนั้นเป็นการผสมกันระหว่างคำว่าไรที่แปลว่าสายฟ้าในภาษาญี่ปุ่น กับคำว่า insect จากภาษาเยอรมันที่แปลว่าแมลงนะครับ ไรเซกนั้นเป็น wyvern ที่มีความสามารถในการสร้างและใช้กระแสไฟฟ้าในการโจมตีใส่ศัตรูนะครับ โดย hunter ท่านใดที่เคยล่าไรเซกมาก่อนจะสังเกตได้ว่า ตัวของไรเซกจะมีจังหวะที่มันทำการสั่นพังผืดตามอวัยวะต่างๆของมัน ไม่ว่าจะเป็นส่วนปีก หงอนบริเวณหัว หรือว่าบริเวณหางนะครับ สาเหตุที่ไรเซกทำการสั่นพังผืดเหล่านี้ก็เพื่อทำการสร้างและชาร์จกระแสไฟฟ้าให้กับตัวเองนะครับ ยิ่งสามารถสั่นและชาร์จกระแสไฟฟ้าได้เยอะเท่าไหร่ การโจมตีของไรเซกก็จะมีความรุนแรงและธาตุสายฟ้าก็จะออกมาเยอะเท่านั้น ซึ่งนอกจากการสั่นพังผืดแล้ว เวลาที่ไรเซกนั้นเคลื่อนไหวหรือทำการโจมตี ร่างกายของมันก็จะทำการชาร์จกระแสไฟฟ้าไปในตัวด้วยนั่นเองนะครับ เมื่อมันสามารถชาร์จกระแสไฟฟ้าได้มากพอ ตัวของมันก็จะเปลี่ยนร่างเป็นร่าง charge state นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าร่างชาร์จไฟเหมือนกับจินโอกานั่นเอง โดยเมื่อไรเซกนั้นทำการชาร์จกระแสไฟฟ้าเต็มที่ จะทำให้กระแสไฟฟ้าเหล่านั้นไหลผ่านทั่วร่างกายของไรเซกทำให้อวัยวะส่วนต่างๆตามร่างกายของไรเซกนั้นเรืองแสงสีเขียวออกมานะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าแค่ความดุร้ายและอันตรายของไรเซกเพียวๆก็เพียงพอที่จะส่งให้เหยื่อของมันนั้นไปนอนคุยกับรากมะม่วงได้แล้ว แต่ถ้าชาร์จไฟเมื่อไหร่ ทุกๆการโจมตีของไรเซกก็จะปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาเป็นวงกว้าง และหางของมันก็สามารถจับและทำให้ศัตรูติดชาได้อีกด้วย แต่สิ่งที่แสบที่สุดก็คงจะเป็นท่าต่างๆที่จะเพิ่มขึ้นมาในร่างนี้ ไม่ว่าจะเป็น dive bomb ในรูปแบบต่างๆ และการใช้หางของมันแทนสายดินเพื่อปล่อยกระแสไฟฟ้าแรงสูงลงสู่พื้น เพื่อโจมตีใส่ศัตรูนั่นเองนะครับ ตามบันทึก ไรเซกนั้นถือได้ว่าเป็นหนึ่งใน monster ที่มีความก้าวร้าวและดุร้ายมากที่สุดตัวหนึ่งในโลกของ Monster Hunter นะครับ เพราะทันทีที่ไรเซกนั้นรับรู้ถึงผู้บุกรุก ตัวของมันจะโจมตีในทันที และถึงแม้การต่อสู้จะจบลงไปแล้ว หากศัตรูของมันยังไม่ตาย ไรเซกก็จะไม่หยุดโจมตีและทุ่มทุกอย่างที่มีเพื่อปลิดชีพศัตรูของมันครับ ยิ่งไปกว่านั้น ไรเซกนั้นก็เป็น monster อีกหนึ่งตัวที่สร้างปัญหาให้กับระบบนิเวศเป็นอย่างมาก เพราะด้วยความแข็งแกร่งและก้าวร้าวของมันทำให้ไม่ค่อยมี monster ตัวไหนกล้าที่จะไปยุ่งกับไรเซกนะครับ และอย่างที่ทราบกันดีว่าไรเซกนั้นสามารถต่อสู้กับราทาลอสได้อย่างสูสี แต่ก็มีรายงานว่า monster ตัวนี้สามารถต่อสู้กับสุดยอด monster อย่างเดวิลโจหรือราจางได้เลยทีเดียว และที่เลวร้ายที่สุดก็คือ มันยังกินสิ่งมีชีวิตอื่นๆมากมายไม่ว่าจะเป็นแมลง monster เล็กใหญ่ หรือแม้แต่กระทั่งการกินเผ่าพันธุ์ตัวเองไรเซกก็ทำมาแล้วนะครับ จึงทำให้ทันทีที่มีรายงานว่าพบไรเซกปรากฏตัวขึ้นที่ไหน The Guild ก็จะต้องรีบส่ง hunter มือดีไปปราบมันเพื่อลดความเสียหายต่อธรรมชาติและผู้คนให้ได้เยอะที่สุดนั่นเองครับ สถานที่ที่เราสามารถพบไรเซกได้ก็จะเป็นตามภูเขาหรือว่าในป่านะครับ ซึ่ง monster ตัวนี้ถูกค้นพบครั้งแรกใกล้ๆกับหมู่บ้านโคโคโตะที่เป็นหมู่บ้านประจำ Monster Hunter ภาคแรก ซึ่งถ้าหากเราสามารถปราบเจ้าไรเซกได้ หัวหน้าหมู่บ้านก็จะทำการมอบดาบแห่งวีรบุรุษ ซึ่งเป็นสมบัติและสัญลักษณ์ประจำหมู่บ้านโคโคโตะแทนคำขอบคุณให้กับเราเป็นรางวัลครับ ทีนี้เราก็มาถึงไฮไลท์ของคลิปนี้กันแล้วนะครับ นั่นก็คือ Deviant ของเจ้าไรเซกอย่างเซเดนชิไรเซคุสึหรือถ้าในภาษาอังกฤษก็คือเจ้าโบริเวอร์นั่นเองนะครับ เซเดนนั้นเป็นไรเซกที่ผ่านสภาพแวดล้อมอันโหดร้ายและการต่อสู้มาอย่างโชกโชนทำให้ตัวของมันนั้นวิวัฒนาการไปอีกขั้นหนึ่งด้วยการวิวัฒนาการทำให้เซเดนนั้นมีร่างกายและความสามารถในการสร้างกระแสไฟฟ้าที่สูงกว่าไรเซกนะครับ มีหนำซ้ำตัวของเซเดนนั้นยังสามารถสร้างและควบคุมคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทำให้เซเดนนั้นเหนือกว่าไรเซกแบบเทียบไม่ติดด้วยความสามารถในการสร้างและชาร์จกระแสไฟฟ้าที่เยอะกว่าไรเซกทำให้ตัวของเซเดนนั้นสามารถที่จะเข้าสู่โหมดโบริเวอร์ได้ในทันทีที่มันชาร์จไฟได้เต็มที่นะครับทำให้อวัยวะตามร่างกายของมันก็จะเรืองแสงสีฟ้าออกมาแทนสีเขียว โดยในโหมดโบริเวอร์นั้นถือได้ว่าเป็นอันตรายต่อทาง hunter และตัวของเซเดนเป็นอย่างมาก โดยการใช้กระแสไฟฟ้าปริมาณมหาศาลทำให้ตัวของเซเดนนั้นสามารถโจมตี hunter หรือศัตรูของมันให้เป็นผุยผงได้ในพริบตา ยิ่งไปกว่านั้น ตัวของมันก็สามารถที่จะรวบรวมกระแสไฟฟ้าแรงสูงในตัวเพื่อทำการสร้างดาบสายฟ้าบนเขาของมันนะครับ ที่สามารถใช้ผ่าและทำลายล้างทุกสิ่งที่ขวางหน้า ซึ่งแน่นอนนะครับ พูดถึงความโหดมาขนาดนี้ hunter คนไหนที่พลาดโดนเข้าไปแล้วก็ ต่อให้เลือดเต็มก็นอนแมวได้ง่ายๆเลยนะครับ และโดยความสามารถในการควบคุมคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทำให้เซเดนสามารถที่จะปล่อยลูกบอลพลังงาน ที่จะทำหน้าที่ดูดทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวเข้ามาหามันอีกด้วยนะครับ อย่างที่ได้เกริ่นไปนะครับว่าการใช้โหมดโบริเวอร์นั้นก็ถือได้ว่าเป็นดาบสองคม เพราะตัวของเซเดนเองก็ต้องรับภาระและควบคุมกระแสไฟฟ้าปริมาณมหาศาลทำให้ตัวของมันไม่สามารถอยู่ในโหมดนี้ได้นานนัก ซึ่งจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าแม้แต่ตัวของไรเซกเองก็เช่นเดียวกันนะครับ ระหว่างที่อยู่ใน charge mode หรือร่างโบริเวอร์ร่างกายของเซเดนและไรเซกจะเป็นจุดอ่อนมากขึ้นทำให้หากโดนการโจมตีหรือแรงกระแทกที่รุนแรงมากพอ ก็จะทำให้ตัวของพวกมันนั้นไม่สามารถควบคุมกระแสไฟฟ้าในบริเวณส่วนนั้นๆของร่างกายได้ทำให้เกิดการระเบิดและทำให้อวัยวะส่วนนั้นๆหลุดออกจากโหมดชาร์จของมันนั่นเองครับ ทีนี้ผมจะมาพูดถึงฉายาของเซเดนกันบ้างนะครับ โดยฉายาของเซเดนหรือโบริเวอร์นั้นมีความหมายว่าการปฏิวัติของสายฟ้า ซึ่งจริงๆแล้วทางข้อมูลก็ไม่ได้พูดอะไรมากถึงความหมายของฉายานี้นะครับ แต่ก็มีความเป็นไปได้ที่ความหมายของเจ้าทรราชแห่งนภาตนนี้ อาจจะล้อกับราทลอส ว่าการมาของไรเซกนั้นกำลังสั่นคลอนบัลลังก์ของราชาแห่งท้องฟ้าก็เป็นได้นั่นเองครับ ชุดและอุปกรณ์ของไรเซกนั้นถึงแม้ว่า skill จะไม่ได้หวือหวามากเท่าไหร่ แต่ในเรื่องความสวยงามนั้นถือได้ว่าเป็นหนึ่งในชุดที่ hunter นิยมทำ layer เป็นอย่างมากนะครับ โดยการออกแบบที่เหมือนแมลงบวกกับหุ่นยนต์ผสมกัน จึงทำให้ชุดของมันนั้นสวยและสามารถดีไซน์ให้เหมือนกับกันดั้มได้เลยทีเดียว ซึ่งเชื่อได้เลยนะครับว่าถ้า hunter สายแฟชั่นดูมาถึงตรงนี้ อาจจะมีอาการมือไม้สั่นเอาได้นะครับ ส่วนอาวุธของไรเซกนั้นก็จะมีจุดเด่นที่คมกับ Affinity ที่สูงมากๆทำให้ง่ายต่อการจัดเซต และแน่นอนนะครับว่าดีไซน์มันก็มีความสวยงามมาก หากจัดให้ลงตัวกับชุดได้ก็เท่ไม่หยอกเลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับกับ Astalos หรือเจ้าไรเซกของเรา หวังว่าจะชอบและทำให้ทุกๆคนรู้จักเจ้าน้องเปรี้ยๆกันมากขึ้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องด้วย แล้วไว้พบกันในคลิปต่อๆไปนะครับทุกท่าน วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ